ด้วยนะฮะแว่น ophtus นะช่วยในการถนอมสายตากรองแสงสีฟ้านะฮะตัวนี้เลยฮะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ซึ่งตัวที่ผมใส่อยู่เนี่ยฮะเป็นรุ่น Zero นะฮะกรอบบางมากเพียงกระดาษ เอ สี่ เพียงสามแผ่นเองใส่สบาย ซึ่งเลนส์อันนี้นะฮะเป็นเลนส์ Retina X Amber นะฮะซึ่งมันจะออกสีเหลืองๆนิดนึงใส่สบายมากถึงแม้ว่ามันจะเหมือนคนแก่ก็ตาม ซึ่งถ้าเกิดสมมติใครสนใจครับลิงก์อยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับพร้อมโค้ดส่วนลดพิเศษครับ ในถ้ำเป็นการชั่วคราวดีฮะ เฮ้ย น่าสนใจดูอุดแป๊บหนึ่งครับ เคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนละกันเก็บฮะ ถามว่าผมอยากจะเอาอะไรกลับบ้านบ้างคำตอบเลยฮะ นี่ฮะ chorus flower เลย ผมจะเอากลับบ้าน ตายแมว มันร้อนอะไรขนาดนี้เนี่ยจะเอากี่แผ่นฮะตายแล้วผมต้องกี่แผ่นเนี่ยฮะสองแผ่นรอดไหมเนี่ยฮะแผ่นประคบความเย็นอะไรเงี้ยนะฮะรอดไหมรอดไหมน่าจะรอดเนาะสองแผ่นโอเคครับสองแผ่นรอดสองแผ่นรอด <laughs> ขี้เกียจกลับบ้านนะเนี่ยปกติเวลาเราเล่นไหมครับปกติอย่างเงี้ย ขอฝากพวกกุนจีพวกนี้พวกนี้พวกนี้ไปก่อนแล้วกันเนี่ยมันมีของเยอะมากอะดูดิมีอะไรอีกเนี่ยโอ้โหเต็มสวัสดีครับตกใจ มาเป็นชุดเกราะทองเลยโอเคครับได้หมวกซอมบี้ด้วยอ้าย creeper ผมเก็บ แล้วนะให้ตายเถอะอย่าเผลอไปฟันไอ้เจ้าซอมบี้ pigman เชียวล่ะนะถ้าเกิดสมมติไปฟันซอมบี้ pigman นี่บันเทิง ขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ได้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าครับไปขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนอินเทอร์เน็ตให้กับเหล่าเกมเมอร์ด้วยอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสามท่อตรงแยกการใช้งานอย่างชัดเจนเหมาะสำหรับการใช้งานภายในบ้านที่มีการใช้งานหลายคนซึ่งคนที่จะเล่นเกมก็เล่นไปใครจะ stream เกมก็ stream ไปใครจะโหลดอะไรก็ไม่มีปัญหาไม่ดึงอินเทอร์เน็ตซึ่งกันและกันรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คำอธิบายใต้คลิปหรือทาง True Super Fiber Gamer Pro Pack dot com
รู้ว่าเธอต้องพบเจอใคร